นี่ผู้อำนวยการโรงเรียนกรีนแคมป์พูด ตอนนี้เรามาถึงยังจุดเกิดเหตุแล้ว มีร่องรอยของการต่อสู้ชัดเจน แต่ยังไม่พบห่วงฉางกับ monster rank C การค้นหายังคงดำเนินการต่อไป เราจะขยายขอบเขตการค้นหามากขึ้น ห่วงช้าง ห่วงช้าง ส่งคำขอช่วยส่งทีมค้นหามาเพิ่มด้วย ห่วงช้าง สิ่งเดียวที่เราพบเห็นตอนนี้ก็คือเศษเสื้อผ้าของเขา ห่วงห่วงห่วงช้างห่วงช้างเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ฉันไม่ยอมกลับไปก่อนหรอก ฉันจะอยู่ช่วยค้นหาห่วงช้างด้วย ฉฉันก็เหมือนกัน ฉันก็จะช่วยค้นหาด้วย ผมผมก็เหมือนกันครับ ตราบใดที่ยังไม่พบศพแสดงว่ายังมีโอกาสอยู่ เขาอาจจะยังไม่ตาย เธอบาดเจ็บสาหัสเกินไป ฝืนตัวเองมากกว่านี้ เธอจะตายเอานะ โจหยวน ผมไม่เป็นไรครับ พวกเราเป็นเพื่อนร่วมทีมกัน นี่พวกผมจะทิ้งเขาได้ยังไงกัน ทุกคนก็บาดเจ็บเหมือนเหมือนกัน หมอนี่ไม่ใช่แค่ผม เพราะฉะนั้นรีบค้นหาห่วงช้างเจอเถอะ เออรู้สึกผิดจังเลย มีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่รับบาดเจ็บ สาหัสแงทั้งหมดนี้เป็นความผิดของฉันเอง รีบค้นหาพี่ห่วงช้างด้วยกันเถอะครับ ผมจะไม่กลับบ้านถ้ายังหาพี่ห่วงช้างไม่เจอ คุณลุงห่วงช้างครับ ห่วงช้าง ห่วงช้างเป็นนักเรียนคนสำคัญของห้องคิง บอกหน่วยค้นหาให้ทำการค้นหาต่อไปซะ เราจะยืดระยะเวลาการค้นหาออกไปอีก พื้นที่ค้นหา ตำแหน่งที่ห่วงช้างอยู่ เขตหมาป่า นี่รอเดี๋ยวก่อนสิ อย่าวิ่งหนีฉันสิ ฉันวิ่งไล่ตามนายไม่ทันสักทีนะ กูอย่ามาอยู่กับกู ไม่เชื่อฟังอย่างนั้นสินะถ้าอย่างนั้นก็ต้องเล่นไม้แข็งซะหน่อย จิตวิญญาณแห่งจักรพรรดิเทพอสูรหยุดนะ นี่ยิงบอลพลังงานของนายออกมาอีกสิ แล้วฉันจะปล่อยนายไปก็ได้ ฉันรู้นะว่านายยังเหลือพลังจิตวิญญาณอยู่อีกราวๆหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ดีมากแบบนั้นแหละ ขออีก ขออีก พื้นที่ บี สิบสาม เขตหมาป่า เรือโจรสลัดทะเลทรายหมาป่าแห่งความเดียวดาย สวัสดีครับกัปตัน จะเล่นเรือไปอีกนานแค่ไหนครับ ตอนนี้น้ำมันใบพัดใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ยุ่งน่าแกเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ ฉันยังไม่อยากกลับ มีอะไรป่ะ
คือว่าล่าสุดได้รับสัญญาณฉุกเฉินแจ้งว่ามี monster rank C หลุดเข้าไปในเขตหยงเล่อด้วยนะครับ
ก็ช่างหัวมันดี เดี๋ยวฝั่งนั้นเขาก็จัดการเองแหละ
โอเคครับ ถ้างั้นข้าวเย็นวันนี้อยากกินอะไรงั้นเหรอครับ หวงเต้าจื้อรองกัปตันเรือหมาป่าเดียวดาย
นายนี่ น่ารำคาญชะมัดเลย ไม่ให้ฉันเล่นสักที ถ้าฉันหิวเดี๋ยวฉันเรียกนายเองนั่นแหละ ไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย ฉันจัดการเองได้อย่า
โอเคครับ ผมเข้าใจแล้ว
ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
กัปตันเรือหมาป่าเดียวดาย หูเสี่ยวเย่ โอเคครับ บายครับ
ปิดประตูด้วยสิยา
ครับ
เฮ้อน่ารำคาญไปซะหมดเลยเจ้าพวกนี้ ในที่สุดก็จะได้เล่นเกมสบายใจสักที เฮ้
กัปตันครับ
อะไรอีกวะ
มี monster rank C ลิงม่วงแห่งหยงเล่ออยู่บนทะเลทรายครับ คือมันหนีออกมาจากเขตหยงเล่อ
แล้วมันทำไมมีอะไรแปลก
ก็มันกำลังโดนไล่ล่าโดโดยจอมยุทธระดับขั้นพื้นฐานนะสิครับ ระดับพลังห่างกันเป็นพันเท่าเลยนะครับ ทางหน่วยตรวจสอบจากภาพไว้ได้ครับ แต่ว่าระยะทางมันไกลเกินไป
ข้ามพื้นฐานเหรอ แล้วในรูปมีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ
นี่คือเจ้าลิงยักษ์ม่วงครับ นี่คือคนที่มีระดับพลังขั้นพื้นฐานกำลังวิ่งไล่เจ้าลิงยักษ์ม่วงอยู่ครับ
อะเนี่ยนี่มันมามิกกี้เมาส์นี่นะ หรือหรือว่าเจ้าหมอนี่จะมีพลังสามารถแปลงร่างเป็นมิกกี้เมาส์ได้อายน่ารักคาวาอี้จังเลยครับ
เออกับกับกัปตันครับ คือไม่ทราบว่าเนื้อสมองมึงมีปัญหาหรือเปล่าครับ คือมึงไปโยงกับมิกกี้เมาส์ได้ยังไงวะ